ร้านอื่นขาย coin แพงใช่ไหมล่ะ มาที่ร้านนี้สิ FIFA Ultimate Spooney Thailand ร้านขาย coin FIFA สิบห้า และ FIFA World ราคาย่อมเยา แถมโปรโมชั่นเอาใจลูกค้าสุดขั้ว นอกจากนี้ยังมีเกม Steam และเกม Origin ส่งเร็วทันใจไม่มีการย้อมแมว อย่าลืมใช้โค้ด MEZ เพื่อรับส่วนลด ห้าเปอร์เซ็นต์ คอเกมคุณภาพอย่างคุณต้องไม่พลาดนะครับ สวัสดีครับ ตอนนี้ท่านกำลังรับชมเกม FIFA Online สาม part ที่ ยี่สิบสี่ แล้วนะครับท่านผู้ชมซึ่งวันนี้ครับ ถือเป็นโค้งสุดท้ายของแพ็ค UCL ก็ว่าได้นะครับ คือตอนแรกว่าจะไม่เปิดแล้วแหละนะ คิดว่าจะเก็บตังค์ไปรอแพ็คยูโรสองพันแปดเลย แต่ทีมงานก็รู้งานมากๆเลยนะครับ รู้ว่าผมจะไม่เปิดอีกแล้วนะครับ ก็เลยออกแพ็คมายั่วตังค์ผมอีกครับ ถามว่าออกแพ็คมายั่วแล้วผมเป็นไงล่ะครับ ผมก็หลงกลมันสิครับ <laughs> ออกมายั่วขนาดนี้ครับ ติดกับดักทีมงานเต็มที่ครับ ทนไม่ไหวครับ ต้องออกไปเติมทูมาเพื่อเปิดแพ็คนี้โดยเฉพาะเลยนะครับ โอเคครับ ไปดูหน้าตาไอเทมกันดีกว่าครับ มาครับ นี่เลยครับ กระเป๋าร้อยเดียวสุดคุ้มครับ ข้างในก็ประกอบไปด้วย top ห้าสิบ UCL หนึ่งชิ้นครับ top หนึ่งร้อย UCL หนึ่งชิ้น ตั๋วล็อกเกอร์เจ็ดวันหนึ่งชิ้น อ่า แล้วก็แคปซูลเลเวลแปดหนึ่งชิ้นครับ โอน อี พี นักเตะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่งชิ้น แล้วก็ อาร์ วี ไอ พี ครับ วี ไอ พี สามวันครับ แล้วก็ Elegant Ball สามสิบ ชิ้นนะครับ Elegant แปลว่าสง่านะครับ บอลนี้ชื่อว่าบอลสง่านะครับ <laughs> โอเคครับ มูลค่าประมาณ หนึ่งหมื่น cash นะครับ วันนี้จัดไม่เยอะครับ จัดประมาณสองกล่องก็พอแล้วนะครับ โอเคครับ ลุยเลยดีกว่า สองชิ้นนะครับ ไปครับชิ้นที่หนึ่งครับ มาครับชิ้นที่สอง ไปแล้วครับชิ้นที่สองครับ โอเคครับ ไปดูแพ็คห้าสิบแพ็คหนึ่งร้อยกันดีกว่าครับ นี่ครับแพ็คห้าสิบสองใบแพ็คหนึ่งร้อยสองใบครับ UCL ไม่ต้องเรื่องเยอะครับ แพ็คหนึ่งร้อยครั้งที่แล้วครับ เอาออกสิบตัวได้โกเมสนะครับ ครั้งนี้เหมือนเดิมครับ เอาออกสิบตัวครับ ไปครับ ขอเวลาสักครู่นะครับ โอเค ครบแล้วครับ มาครับ UCL top ร้อย กระเป๋าร้อยเดียวสุดคุ้ม ใบแรก กดเลยครับ มาครับบาสเตียนชวายสไตเกอร์นะครับ ชื่ออย่างกับอาโนชวายสไตชื่ออย่างกับอาโนชวาชเนเกอร์นะครับคนนี้นะฮะ สนใจไปเรียกคนเหล็กไหมครับเนี่ยจังหวะนี้ โอเคครับ ใบที่สองครับ กดเลยครับ มาครับเปเป้ปอประมุขครับ เอาออกสิบตัวถือว่า ได้ผลหรือเปล่าเนี่ย โอ้โหไม่ได้ผลครับ ถ้าไม่เอาออกสิบตัวผมได้ตัวที่สี่ครับ ตัวที่สี่ก็ลีโอเนลเมสซี่ครับ กูไม่น่าเอาออกเลยครับ โอ้โห ไม่เป็นไรครับ ถือว่าได้มาสี่ล้านก็ถือว่าโอเคเหมือนกันนะครับ อ่า ต่อไป top ห้าสิบครับ ไม่เอาออกแล้วครับ เอาออกแล้วไม่คุ้มครับ มาครับ ห้าสิบตัวนะครับ ผมได้ด็อกบ้า ลามอส ลูนี่ โกเมสมาแล้วนะครับ อ่า เอ้ย ลูนี่ไม่เคยได้ครับ เคยได้ด็อกบ้า ลามอส เมสซี่ วิดิช อ่า เคยได้พวกนี้นะครับ ไอ้ลูนี่เนี่ยไม่เคยได้ครับ คราวนี้ขอลูนี่เลย มาเลยลูนี่มา top ห้าสิบแพ็คแรกครับ กดเลยครับ มาครับ ซามูเอล เอโต้ครับ สี่ล้านครับ โอเคครับ ถึงใบสุดท้ายแล้วครับ ก็เหมือนเดิมนะครับสำหรับแพ็คสุดท้ายนี้เนี่ยผมจะเปิดเพลงบาลาดาของกุสตาโวลีมาครับ ใน part นี้ก็เช่นกันครับมา music ฟังเพลงไปก่อนนะครับ คราวนี้ไม่ขออะไรมากครับ ขอเวลูนี่ครับ ยังไม่เคยได้เลยครับ
Vem que o nego é bom. Menina,
เวลูนี่ครับ ไอหมูเขี้ยวตัน
me liga mais
ไอหมูพริ้ว
adorar, vão nessa gata, me liga mais
นับสามแล้วกันนะครับ
na madrugada dançar.
สาม สอง หนึ่งก็เลยครับ โซดาโด โซดาโดนะครับ กองหน้าบาเลนเซียครับ โอ้โห เวลูนี่ไม่มานะครับ แต่ได้โซดาโดมาแทนนะครับ มาสรุปกันดีกว่าครับว่าคุ้มไม่คุ้มนะครับ ไปครับ ได้มาประมาณประมาณ สิบ เอ็ม หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ น่าจะประมาณ สิบ เอ็ม แหละ เปเป้ปอประมุขครับ สี่ล้านเจ็ดแสนครับ ซามูเอลเอโต้ สี่ล้านสองแสนก็ประมาณ เก้า ล้านแล้วกันนะ โซดาโด หนึ่งล้านหนึ่งแสนก็ สิบ ล้านครับ บาสเตียนชวายสไตเกอร์นะฮะ ตอนนี้อยู่แมนยูแล้วนะฮะ ประมาณ สี่แสนก็ประมาณ สิบ ล้านกว่าๆครับ สิบ ล้านเศษเศษ สิบ ล้านเศษเศษแล้วมี มี วี ไอ พี สามวัน สองชิ้นด้วย เป็น หก วัน สองหมื่น cash ถามว่าคุ้มไหม ก็คุ้มครับก็ถือว่าคุ้มนิดนึงนะครับ เพราะว่าได้ วี ไอ พี มาหกวันนะครับ ถือว่าคุ้มนิดนึงนะครับ แต่ไม่คุ้มมากครับ แต่ถามว่าคุ้มไหมก็ ค่อนข้างโอเคครับ ค่อนข้างโอเคครับ ซื้อกันได้ครับ แต่ไม่คุ้มเท่าแพลตินัมนะ แพลตินัมคุ้มกว่านะครับ <laughs> โอเคครับ ถึงช่วงตอบคำถามแล้วนะครับ คำถามวันนี้นะครับ มีคนถามมาเยอะแยะมากมายนะครับ ใจความประมาณนี้ครับ พี่ครับ ทำไมชุดบาร์เซโลนาถึงเป็นแบบนั้นครับ อ่าก็ปกตินะครับ ทุกคนจะเห็นชุดบาร์เซโลนานะครับ เป็นปี สองพันสิบสี่ ถึง สองพันสิบห้า ครับ แต่ของผมครับอาจจะสงสัยนิดนึงครับว่าทำไมถึงเป็นปีล่าสุดก็คือปี สองพันสิบห้า ถึง สองพันสิบหก ครับ ก็ตอบสั้นๆเลยนะครับว่าผมลง patch เสริมครับ ฟีฟ่าไม่ได้มีอัปเดตนะครับ ผมลง patch เสริมตั้งหากนะครับของคุณ Exorcist นะครับ สำหรับใครนะครับที่อยากจะลง patch เสริมแบบนี้นะครับ เข้าไปตามเพจนี้เลยครับ ผมจะแปะลิงก์ไว้ให้ด้านล่าง description นะครับ สามารถเข้าไปดูได้ครับ มีชุดเยอะแยะมากมายครับ ไม่ว่าจะเป็นชุดบาร์เซโลนาเรอัลมาดริดแมนยงแมนยูพวกนี้เชลซงเชลซีมีหมดเลยนะครับ คุณสามารถไปอัปเดตชุดใหม่ได้ตามนี้เลยนะครับ โอเคครับสำหรับใครที่บอกว่าให้ผมนะครับ ช่วยสอนวิธีลงหน่อยนะครับ ผมบอกเลยครับว่าคุณไม่ต้องให้ผมสอนหรอกครับ มีคนสอนคุณเยอะแยะมากมายแล้วครับใน YouTube นะครับ หลายสำนักเขาสอนมาแล้วนะครับ ผมไม่จำเป็นต้องสอนแล้วนะครับ เพราะว่ามีคนสอนเยอะแยะแล้วนะครับ โอเคครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วก็ใครที่อยากติดตามรายการ จับแม่มาขึ้นเขียงไม่ใช่ ใครที่อยากติดตามฟีฟ่าสนุกสนุกแบบนี้ก็อย่าลืมกด subscribe ข้างล่าง กันเลยนะครับท่านผู้ชมครับกดกันเลย สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปเพียงแต่เท่านี้ครับ สวัสดีครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ